เฮ้ยแล้วต้นไม้มันหายไปไหนหมด ใครจำคลิปนั้นได้ ถ้ามองจากมุมนี้นะ ต้นไม้นี่แบบขึ้นแบบเต็มไปหมดเลย คือแทบไม่เห็นตัวบ้านเลยเขียวร่มเย็นไปหมดนะครับ คลิปที่แล้วผมยืนตรงนี้เลยจำได้มุมเดียวกันเลยนะ นี่สดๆร้อนๆเลยนะ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะผมบอกให้เลยว่า ตัดเนี่ยถ้าแบบถ้ามันมีเลือดอ่ะมันน่าจะสาดเต็มพื้นอ่ะนะครับเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมนะ ก็คือตายหมู่ ก็คือตายต้นไม้ตายตายหมู่อ่ะก็คือตายเกือบทั้งบ้านอ่ะลำต้นมันใหญ่มากอ่ะมือคือฝ่ามือผมผมไม่มิดอ่ะคุณผู้ชม ผมเสียดายอ่ะดูดิเนี่ยเนื้อไม้แบบยังเย็นๆอยู่เลยมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันตายแล้วดูดิต้นเบอเริ่มเลยนี้มะม่วงนะโหไม่น่าตัดทิ้งเลยอ่ะต้นกล้วยอันนี้ต้นอะไรโหต้นมะยมโหมะยมกว่าจะได้อย่างนี้นี่ยากนะคุณดูลำต้นนี่อันนี้ใบชะพูนะนี่ใหญ่มากเลยเลยตายหมดเลยอ่ะกิ่งมะยมนะนู่นกอกล้วยกอมะยมนู่นข้างในสวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้าคลิปนี้นะครับผมมาทำการถ่ายไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่ว่าผมยังไม่สามารถเข้าบ้านเขาได้นะเนื่องจากถ้าเจ้าของบ้านคนเดิมเนี่ยเขาจะให้เราโอนเงินค่าขวัญถุงให้ก่อนนะครับเงินจำนวนนี้ก็หลักหมื่นบาทนี่แหละอันนี้ผมบอกตัวเลขประมาณนี้แล้วกันและต้องบอกว่าเราเนี่ยเมื่อโอนเงินเสร็จแล้วเขาบอกไม่เกินสิบห้านาทีเขาจะกุญแจมาให้นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยากไปเจอกับเขาก็เลยขับรถออกไปข้างนอกก่อนหลังจากที่ยืนถ่ายคลิปข้างหน้าบ้านนะนะถ้าใครจำมาได้คลิปนั้นนะครับและต้องบอกว่าคลิปนั้นนะคุณผู้ชมถ้าใครจำมันได้นะมองไม่เห็นตัวบ้านเลยนี่คลิปนี้เห็นตัวบ้านแล้วโอ้โหแอบดีใจแล้วว่าเฮ้ยเราเห็นตัวบ้านแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าตัวบ้านอันนี้ไม่ได้เล็กนะสร้างเต็มพื้นที่เลยนะครับปัญหาที่เราเจอนั่นก็คือตัวบ้านเนี่ยเห็นเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่เราตกใจก็คือเฮ้ยแล้วต้นไม้มันหายไปไหนหมดใครจำคลิปนั้นได้ถ้ามองจากมุมนี้นะต้นไม้นี่แบบขึ้นแบบเต็มไปหมดเลยคือแทบไม่เห็นตัวบ้านเลยเขียวร่มเย็นไปหมดนะครับคลิปที่แล้วผมยืนตรงนี้เลยจำได้มุมเดียวกันเลยนะเป็นทุ่งหญ้าเป็นอะไรผมเห็นเฮ้ยต้นไม้มันหายไปไหนหมดตกใจนี่คุณผู้ชมดูดินี่สดๆร้อนๆเลยนะไม่ถึงชั่วโมงอ่ะผมบอกให้เลยว่าตัดเนี่ยถ้าแบบถ้ามันมีเลือดอ่ะมันน่าจะสาดเต็มพื้นอ่ะนะครับเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมนะก็คือตายหมู่ก็คือตายต้นไม้ตายตายหมู่อ่ะก็คือตายเกือบทั้งบ้านอ่ะไอเราก็แบบได้กุญแจมาแล้วเราก็ขันกุญแจเข้ามานะ เดินมาอย่างนี้แหละนะครั้งที่แล้วคือคือเดินมาก่อนเนี่ยเดินมาก่อนแล้วก็ เดินมาอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็ไม่ไปต่อตกใจแล้วก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเดี๋ยวไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ ต้นนี้คุณผู้ชมคุณมาดูต้นเขาสิเนี่ยอย่างต้นนี้นะ ลำต้นมันใหญ่มากอะมือคือฝ่ามือผมผมไม่มิดอะคุณผู้ชมผมเสียดายอะสงสารมัน ต้นอะไรวะ ไม่แน่ใจนะเนี่ย ต้นแคนาเปล่า ดูดิโอ้โหดูดิสับแบบ เฮี้ยนอะ สับแบบเฮี้ยนอะเนี่ยคุณมาดูต้นนี้โห เศร้าอะดูดิ ดูดิ เนี่ยเนื้อไม้แบบยังเย็นๆอยู่เลยมันไปต่อไม่ได้แล้วอะมันตายแล้วดูดิ ต้นเบอเริ่มเลยนี้มะม่วงนะ โหไม่น่าตัดทิ้งเลยอะ ผม จริงๆผมก็สะเทือนใจนะเนี่ยต้นกล้วย ต้นกล้วยอันนี้ต้นอะไรโหต้นมะยม โหมะยมกว่าจะได้อย่างนี้นี่ยากนะ คุณดูลำต้นนี่อันนี้ใบชะพูนะ นี่ใหญ่มากเลยเลย สองมือไม่มิดอ่ะคือมะยมกว่าจะได้อย่างเงี้ยหลายปีอันนี้ใบชะพูเนาะ โหเนี่ยดูดิตายหมดเลยอ่ะ ตายหมดเลยอ่ะกิ่งมะยมนะนู่น กอกล้วยกอมะยมนู่นข้างใน โอ้โห คุณผู้ชมสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมหยุดก็คือตรงนี้แหละ นั่นก็คือผมเนี่ย ไม่ได้ดูอะไรหรอกผมหยิบกล่องนี้ขึ้นมาเออเขากุญแจมาให้ใช่ป่ะกุญแจก็ฝากรปภแต่กล่องเนี้ยวางที่บ้านแล้วก็เปิดขึ้นมาเจอแบบนี้ ต้นไม้ทุกต้นเป็นของพ่อแม่พ่อปลูกไว้ให้ก่อนตายคุณแจ้งว่าให้เก็บแค่ในบ้าน ไม่ใช่นอกบ้านและต้นไม้จึงขอตัดทิ้งทั้งหมดโอเค แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนี่เห็นอย่างนี้ เรารู้สึกว่าอ่ะโอเคจบ จบหมายความว่า เราเองเนี่ยก็ พยายามไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดเพราะว่าต้นไม้มันตายหมดแล้วไม่รู้จะไป พูดแล้วให้มันฟื้นมายังไงคุณคุณดูดิเนี่ย เขียวๆเนี่ยมันล้มหมดเลยมัน มันล้มเป็นระเนระนาดหมดเลยมันไปมันไปหมดแล้วอ่ะเออมันก็ มันก็ต้องตามเขาเรียกว่าตามกรรมอ่ะก็คือ มันเกิดแบบนี้ก็ต้องแก้ไปตามเหตุอ่ะนะฮะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ก็แค่แบบเศร้า เนาะอ่ะเดินไปเรื่อยๆอ่ะนี่คุณผู้ชมมาดูโอ้โห โศกนาฏกรรมพอมาเห็นต้นนี้นี่ เสียดายอ่ะต้นเขาสูงนะเอาจริงต้นเขาอยู่ไหนเอาต้นเขาอยู่นี่นี่ สูงเลย ดูดิ มะม่วงอ่ะโอ้โห ทำไมไปตัดมันอ่ะ ผมก็เข้าใจนะของพ่อของแม่เขาผมเข้าใจนะแต่แบบ ก็ก็ยกให้ได้ไหมล่ะยกให้มอบให้อะไรมาเนี่ยเพราะผมก็เพิ่งโอนเงินให้เขาไปเองอ่ะเพื่อเอากุญแจ ก็คือให้เขาเซ็นเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็โอนเงินเพื่อเอากุญแจ แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เศร้าอ่ะดูดิ โอ้กล้วยอ่ะดูดิ โอ้มันทับไปหมดแล้วเข้าไปดูในบ้านกันคุณผู้ชมตามมาครับอ่ะเปิดเข้ามาในบ้านก่อน ในบ้านเนี่ยโล่งเลยคือไม่เหลืออะไร ไม่เหลืออะไรเลยนะก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคก็ fair play ก็ท่านเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ทำให้บ้านเสียหายอะไรมากมายก็ถือว่า โอเคนะกับเงินที่จ่ายไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรห้องนี้ก็โอเคนะแค่เก่าเฉยๆ renovate ได้ทาสีได้นะครับ ก็ทำคลิปไปถ้าท่านเจ้าของบ้านเก่าดูอยู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะไม่รู้ว่าทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจ แต่ก็อ่ะ เราก็คุยกันตามความจริง นี่ข้างหลังอุ้ยข้างหลังอยากพาไปดูอ่ะมีกล้วยด้วยเฮ้ยนั่นกล้วยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันมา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  นี่มาดูสิ ที่ห้องนี้ก็โอเคดูดิห้องนี้ก็โอเคนะเนี่ยลอกวอลเปเปอร์ออกทาสีอะไรพวกนี้ก็ได้ละนะห้องนี้ก็แบบอืม ขูดจะแนวหน่อยอะไรหน่อยอ่ะได้ละทาสี ก็ใหม่ละเนาะ โหแต่เสียดายอ่ะเสียดายต้นไม้โอ้โหเสียดายกล้วยอ่ะดูดิ โห ลูกมันเริ่มเลยเนี่ยลูกยาวด้วยเนี่ย กล้วยหอมด้วยนะเนี่ยโอ้โห โหเสียดายอ่ะไปทำมันทำไมเนี่ยเอายังไงดี เอาไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ ไม่รู้มันจะสุกปะนะ ผมก็ไม่มีความรู้นะทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวถ้ามันแบบไม่มีคนเอาเดี๋ยวอาจจะให้รปภมา ให้เขาได้มากินแล้วก็เขาจะได้แบบเออ ช่วยดูแลบ้านเราด้วยนะก็มองโลกในแง่ดีเนาะ โหไปหมดเลยอ่ะกล้วยอ่ะดูดิ เนี่ยตอมันน่ะ เสียดายจังเลย เนี่ยจะลอยกระทงแล้วเดือนหน้าก็ลอยกระทงแล้วผมถ่ายคลิปประมาณตุลานะ เนี่ย ทำกระทงได้เยอะแยะเลย โอเคอ่าไม่เป็นไรก็ ประมาณนี้คุณผู้ชมซึ่ง อยากจะให้เอ่อเป็น แนวคิดเป็นหลักคิดเนาะสำหรับทั้งสองฝั่ง ผมเองก็อาจจะน่าจะ bias ฝั่งที่เป็นผู้ซื้อแหละแต่ผมไปเจอแบบคนที่โดนยึดบ้านอะเยอะแล้วก็มี action ต่างออกไปบางคนดีมากบางคนไม่เอาเงินค่าขวัญถุงเลยเก็บบ้านทำความสะอาดบ้านส่งบ้านให้เรียบร้อยดีมากไม่ใช่ไม่เคยเจอนะเจอแต่ว่าก็เจอประมาณสักผมว่าครึ่งของครึ่งอ่ะหนึ่งส่วนสี่อ่ะจะเจอเจ้าของบ้านแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าแบบหนักๆแบบเนี้ยอันนี้อันนี้ขอโทษไม่หนักขอโทษอันนี้ในบ้านโอเค happy แต่เขาแบบเล่นตามกติกาไงเราบอกว่า ก็นอกบ้านก็ เป็นต้นมงต้นไม้แล้วก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตกลงกันไว้แต่จริงๆมันไม่มันไม่ต้องตัดก็ได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่แค่ว่าอันนี้โอเคถือว่าโอเคแต่ติดเรื่องตัดต้นไม้นิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเคสอื่นๆที่หนักๆก็มีเหมือนกันแต่เจอน้อยมากๆน้อยมากๆเพราะว่า เวลาเราประมูลมาเนี่ยนะครับราคาที่ประมูลมาเราเผื่อไว้แล้วเราเผื่อ gap เหมือนคนทำ flip เลยนะครับใครทำอสังหาที่ทำ flip เขาจะรู้ดีว่าเวลาเขาเอาเงินไปตึงเจ้าของเนี่ยเขาจะซื้อในราคาที่เจ้าของเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือซื้อราคาของตลาดคนทำธุรกิจต้องมีกำไรคุณฟังผมไว้เลยนะว่า เวลาทำธุรกิจแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีกำไรเขาจะไม่ทำมันหรอกดังนั้นกำไรประเมินจากยังไงนะครับผมเปิดคอร์สสอนกับ จะเรียกว่าเปิดคอร์สสอนเป็นเป็น speaker ให้กับช่องคุยกับลุงช่างให้กับลุงช่างนี่แหละที่คนทุกคนรู้จักกันว่าใส่เสื้อกั๊กใส่อะไรใส่แว่นตานะอ่าผมแบบแอบมีสีขาวนิดนึงอ่าแซวหน่อยผมไปเป็น speaker ให้เขาแล้วผมก็สอนนักลงทุนหลายๆคนว่า คุณจะลงทุนอะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็ต้อง อ่าคำนึงถึงรายได้เป็นหลักเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสภาพจิตใจพวกนี้ก็ต้องคำนึงถึงด้วยเพราะว่าทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้อง ไปกันแบบเออเขาเรียกว่าอะไรไปทั้งเงินทั้ง ใจนะครับต้องไปด้วยกันทีนี้ เวลาเขา flip กันเนี่ยส่วนมากเขาจะไปขอ flip จากเจ้าของที่ขายบ้านไม่ออกอ่ะเขาก็จะให้ราคาตลาดเช่นราคาตลาดเนี่ยอยู่อยู่สักเท่าไหร่อยู่สักล้านหนึ่งเขาจะขอ flip ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขอซื้อในราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยังไม่จ่ายเงินด้วยนะ ต้อง renovate บ้านก่อนสักหกเดือนแล้วก็ถึงจะเอาเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจ่ายที่หลัง นะครับที่สำคัญก็คือเผลอๆเขาไม่โอนไม่โอนเข้าบริษัทด้วยเขาโอนข้ามไปยังคนซื้อเลยเขาจะประหยัดค่าโอนเขาจะประหยัดมากกว่าเวลาผมประมูลบ้านนะเพราะว่าเวลาผมประมูลบ้านเนี่ยผมเสียค่าโอนไปแล้วก็ค่าโอนกลับยิ่งเป็นในนามบริษัทก็เสีย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาชื่อเข้าก็ไม่ได้นะครับอันนี้เล่าให้ฟังประมาณนี้ทีนี้ เวลาประมูลบ้านจากบังคับคดีเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับบางเคสน่าจะเป็นเรื่องของแบบ เราซื้อมาในราคาที่แบบ ถูกจนเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งในราคาที่ถูกเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาไม่โอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอกให้เลยว่ากระบวนการทั้งหมดมันถูกครอบคลุมโดยระบบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารธนาคารเนี่ยตั้งแต่ผู้รับจำนองเลยจะมีผู้รับจำนองผู้รับจำนองเนี่ยเขาถ้าเขารับจำนองบ้านในราคาตลาดเนี่ยเขาก็ต้องรับซื้อในราคานั้นเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหนี้ถูกไหมอ่ะผู้รับจำนองก็คือเจ้าหนี้นะดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ราคาเนี่ยโดยส่วนมากแล้วจะเป็นไปตามนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหนี้คุณน้อยราคาเริ่มมันก็อาจจะต่ำนะครับเจ้าหนี้ก็อาจจะไม่ได้มาตามหนี้อาจจะไม่ได้มาซื้อนะครับก็จะมีคนที่เป็นนักประมูลนะครับอย่างพวกเราเนี่ยเราก็ต้องหาเคสแบบนี้ให้เจอแล้วก็ไปสู้ราคากันที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเคสทุกเคสที่ได้มามันไม่ได้ราคาถูกจนคุณคิดว่ามันถูกขนาดนั้นเพราะว่ามันมีต้นทุนที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้ก็ เราก็เสียเงินให้กับทางท่านเจ้าของบ้านเพื่อที่จะให้เราได้เดินเข้ามาได้โดยที่ต้องบอกให้เลยว่าเราเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดเรียบร้อยแล้วนะแต่แค่เราอยากจะซื้อเวลาในเรื่องของการขับไล่จริงๆอ่ะไปตั้งไปตั้งหมายขับไล่แล้วจริงๆเขาไม่ยอมเลยเขาไม่ยอมออกเลยพอเราไปตั้งหมายขับไล่เสร็จเนี่ย เราก็ส่งหมายเขาดูเขาจึงยอมออกโดยที่เขารับเงินกับเรานะครับเราก็ซื้อเวลาได้ประมาณสักเดือนนึงเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า ไม่เป็นไรหรอกส่วนน้ำใจเนี่ยที่เราได้ให้เขาไปนั้นอ่ะมันก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ แก้ปัญหายังไงต่อบอกให้เลยว่าต้นไม้พวกนี้ ผมทิ้งอย่างเดียวทำอะไรต่อไม่ได้แล้วแต่ปัญหาหลักๆก็คือถ้ามันเป็นต้นใหญ่ๆอย่างเช่นตอใหญ่ๆเงี้ยอาจจะต้องจ้างคนมาขุดดังนั้นเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นต้นหนึ่งโดยส่วนมากแล้วนะประมาณสัก สองพัน บาทคุณว่ามันแพงใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเขามาทำแค่ต้นเดียวเนี่ยค่าน้ำมันไปกลับเขาเนี่ยผมว่าก็หลายร้อยบาทแล้วนะค่าข้าวค่าแรงค่าตัวรายวันอีกผมว่าเนี่ย สองพัน เนี่ยผมจ่ายประจำนะครับตอใหญ่ๆก็ สามพัน นะถ้ามันใหญ่มากๆอันนี้ก็ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามานะครับแต่โดยส่วนมากแล้วถ้ามันมีหลายตอแบบนี้ เนี่ยโดยส่วนมากวันนี้แหละ มันมีหลายตอแบบนี้ก็ต้องเป็นงานเหมาอ่ะพี่ clearing เลยเหมาให้หมดเลยเอาตอออกให้หมดเลยตอใหญ่ตอเล็กเอาออกให้หมด <coughs> ก็ส่วนมากก็ถ้าเป็นงานเหมาเหมารวมขนทิ้งก็อันนี้ก็ผมว่าน่าจะเกือบหลักหมื่นแหละอย่างเรียกว่าเกือบหลักหมื่นนี่แหละนะผมมองนะเพราะว่าแค่ต้นเนี้ยก็มาคือมาแล้วเนี่ยไอ้ต้นที่มัน คุมบ้านตอนแรกๆอ่ะนะครับพาเดินประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวหลังนี้ renovate เสร็จเมื่อไหร่จะพามาดูผมเชื่อเหลือเกินว่าหลังนี้ทำเลโคตรดีอ่ะมาดูสิ ผมต้องแบบต้องขอบคุณนะขอบคุณอ่าโชคชะตานะที่ทำให้ได้หลังนี้ด้วยเพราะว่า เราก็มากับดวงไม่ใช่ว่าเราจะแบบจ้องจะเอาหลังนี้อย่างเดียวนะบางทีเนี่ยบางทีหลังที่เรามองไว้ว่าเราจะซื้อเราซื้อไม่ได้ก็มีแต่หลังเนี้ยเราทีแรกเราคิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกแต่มันได้มานะครับ อยู่ใกล้ป้อมรอพอเลย คือแบบใครที่กังวลเรื่องแบบภัยอันตรายเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยป้อมรอพอ เราเป็นบ้านหลังที่สามนะนับตั้งแต่หลังเนี่ยสีส้มหลังที่หนึ่ง เห็นนะหลังที่สองนะครับของเรานี่คือหลังที่สามนะ ก็ต้องบอกว่าทำเลดีนะครับหน้าบ้านก็มีต้นไม้มีอะไรพร้อมเนาะก็ ถือว่าเป็นบ้านที่น่าจะขายได้ไม่ยากแล้วก็ คิดว่าคนที่มาซื้อต่อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะครับเราจะทำบ้านหลังนี้ให้ออกมาดีที่สุดเนาะลองติดตามมันได้นะครับใครอยากซื้อบ้าน add ไลน์ at ไอ บี เอส ได้เลยนะครับเรามีบ้านเรามีที่ดินนะครับมีหลายแปลงให้คุณได้ชมเนาะแต่ถ้าใครอยากต่อเติมบ้านซ่อมบ้าน renovate บ้านนะครับ add ไลน์ at เอส ที ซี โอ เอ็น นะครับหรือบริษัทสอแสงทองการช่างจำกัดนะสวัสดีขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ